ใครอยากมีหน้านิยายสวยๆ ยกมือขึ้นค่ะ วันนี้ได้ลงคลิปไปแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่ว่ามันไม่มีเสียงแทรกหรือเสียงการสอนนะคะ คลิปนี้ก็เลยเป็นคลิปที่แก้ไขก็คือจะมีเสียงแล้วก็บอกขั้นตอนทีละขั้นตอนนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เปิดนิยายขึ้นมาค่ะ นิยายที่ตัวเองเขียน แล้วก็เลือกหน้าที่เราจะตกแต่งนะคะ จากนั้นค่ะ ให้ไปที่เมนูแทรกค่ะ เมนูรูปภาพและเลือกอุปกรณ์นี้ค่ะ มันจะขึ้นเป็นโฟลเดอร์ ถ้าเรามีรูปภาพไว้ตรงไหน หรือเก็บภาพไว้ตรงไหน สามารถเลือกได้เลยค่ะ เมื่อเราเลือกภาพที่ต้องการแล้ว ให้คลิกภาพค่ะ จากนั้นให้เลื่อนรูปภาพไปที่มุมหน้ากระดาษ แล้วก็คลิกที่ภาพค่ะ ถ้าไม่คลิกที่ภาพ เราจะไม่ได้สัดส่วนของรูปภาพในหน้านิยายที่เราตกแต่งค่ะ เมื่อคลิกที่รูปภาพแล้ว ไปที่รูปแบบค่ะ แล้วก็ไปที่ความสูงกับความกว้าง เราพิมพ์แค่ความสูงอย่างเดียวนะคะ 21.30 นะคะ ทำไมถึงจะต้องเป็นขนาด 21.30 เพราะเป็นขนาดของกระดาษ A5 นะคะ หากปรับภาพแล้ว ภาพยังไม่ได้เป็นตามตัวอย่างที่ลง ให้เพิ่มตัวเลขขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจนะคะ มันจะไม่เป็นการบีบรูปภาพจนแบน หรือบีบรูปภาพจนอ้วน มันจะสมมาตรทั้งหมดบนล่างซ้ายขวาเลยนะคะ แล้วก็หากใครที่มีอะไรสงสัย เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่เริ่มการเขียนแต่จะไม่สอนว่าจะต้องเขียนยังไงให้เขียนดีให้เขียนปัง เพราะว่าตัวผู้เขียนเองค่ะ ไม่ได้ขายดีขนาดนั้น แต่แค่ทำคลิปพวกนี้ออกมา เห็นนักเขียนหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมาก สังเกตตั้งแต่ยุคโควิดนะคะ เอาเป็นว่าคลิปต่อไป หรือคลิปอื่นๆ จะมีการสอนแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ อยู่ที่ว่าจะคิดตัวไหนขึ้นออกมาได้ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีคนทำเป็นไหม แต่ส่วนใหญ่ทุกคนจะทำเป็นค่ะ แล้วก็นักเขียนหน้าใหม่ๆ อาจจะทำไม่เป็นก็ขอฝากด้วยนะคะ